ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้านมามาดูคาเฟ่ร้านมามาดูคาเฟ่ร้านมามาดูโฮมสเตย์เป็นร้านอาหารที่เที่ยว โฮมสเตย์ ที่สวยงามอีกหนึ่งที่บนเขาพวงนะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของหมู่บ้านเขาพวง มองด้านหน้าก็จะเป็น ทิวเขาเทือกเขาเพชรบูรณ์แล้วก็ป่าอ้อยป่ามันของชาวบ้านแล้วก็มีทะเลหมอกขึ้นจางๆไกลๆนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มองเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิมหลากหลายความบันเทิงหลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHILL Channel สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ทุกคนอยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มื้อนี้มาในภาษาลมภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่มามาดูคาเฟ่มามาดูโฮมสเตย์ก็ตามผมไปเที่ยวไปชมกันเลยว่ามามาดูคาเฟ่มาดูโฮมสเตย์จะมีบรรยากาศสวยงามขนาดไหน มามาดูคาเฟ่มามาดูโฮมสเตย์ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเขาขวางตำบลสระแก้วอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งมามาดูคาเฟ่เนี่ยเป็นจุดแลนด์มาร์คจุดที่สำคัญของหมู่บ้านเขาขวางก็ตามผมไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิ่งไปชมกัน สวัสดีครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านเขาขวางนะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่มามาดูคาเฟ่มามาดูโฮมสเตย์นะครับ อยู่ในเขตหมู่บ้านเขาขวางก็มาเบิงทะเลหมอกเบิงจุดชมวิวกันว่า ตอนหน้าเฮาเนี่ย จะมีทะเลหมอกที่สวยงามขนาดไหน หลังจากที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเที่ยวเบิงทะเลหมอกจุดชมวิว เขาภูจุกมาแล้ว ก็ขับมาอีกสองกิโลนะครับ ก็ เข้ามาถึง มามาดูคาเฟ่มามาดูโฮมสเตย์อยู่ในเขตหมู่บ้านเขาพวงนะครับ ก็มาเบิ้งมาชมกันกับผมว่า ร้านมามาดูคาเฟ่ ร้านมามาดูโฮมสเตย์ จะมีทะเลหมอกมี ความสวยงามขนาดไหนตอนเช้านะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่นี่มีอาหารเครื่องดื่มที่พัก สำหรับบริการนักท่องเที่ยวที่สนใจมาพักเป็นโฮมสเตย์นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี บรรยากาศที่นี่ก็ดีทั้งปีนะครับ แล้วก็ยังมีที่เที่ยวหลากหลายทางธรรมชาติของหมู่บ้านเขาขวางอีกนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก็ใครมาเที่ยวเขาขวางผมก็แนะนำ ร้านนี้ครับมามาดูคาเฟ่ มามาดูโฮมสเตย์นะครับ ให้พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไว้ อ้อมใจนะครับ พี่น้องเพื่อพิจารณากันจะขึ้นมาพัก ถ้าบออยากไปเข้าคออยากเบิงวิวสวยๆ ก็แนะนำมามาดูคาเฟ่มาเที่ยวมาพักกันได้ หรือใครจะมากินกาแฟเบิงพระอาทิตย์ยามแลงนะครับ พี่ก็เชิญชวน มา กันได้มากินข้าวเบิง รับบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆ บนเทือกเขา ที่นี่ก็จะติดเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี อยู่บนหมู่บ้านเข้าขวาง อย่างที่ผมเล่าให้พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ฟังไปแล้วว่าหมู่บ้านเข้าขวางเนี่ยมีที่เที่ยวหลากหลายทางธรรมชาตินะครับบ่จะเป็นภูเขาจุก น้ำตกกิมใหญ่ แล้วก็ร้านอาหารคาเฟ่ที่นี่คือมามาดูคาเฟ่มามาดูโฮมสเตย์ แล้วก็ขับไปอีกในหมู่บ้านซับไซนะครับ ก็จะมีร้านอีกร้านหนึ่งชื่อร้าน พี เอ็น Free Farm นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตอนเนี้ยผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวมาเบิง เบิง บรรยากาศยามเช้าๆของร้านมามาดูคาเฟ่นะครับ ส่วนมากผมก็จะมาตอนเที่ยงตอนเย็นนะครับ คลิปที่ผ่านมามื้อนี้กับผมก็พาพี่น้องขึ้นเข้าขวางแต่เช้านะครับ ช่วงแปดโมง เจ็ดโมงแปดโมงเช้านะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตอนนี้ประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมงนะครับ ก็พาพี่น้องมาเดินเล่นเดินเที่ยวที่ร้านมามาดูคาเฟ่นะครับ คลิปนี้ก็จบจากนี้ผมก็จะไปธุระนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวอีกจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของหมู่บ้านเข้าขวางนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก็เชิญชวนพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวมากินกาแฟ มากินข้าวอาหารเย็นที่มามาดูคาเฟ่ได้นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เปิดทุกวันนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี บรรยากาศดีทั้งปีนะครับ ที่นี่ ออกจากร้านอาหารตรงนี้แล้วผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเบิงส่วนของ มามาดูโฮมสเตย์นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่มามาดูคาเฟ่มองต่อหน้าเฮาก็จะเป็นเทือกเขาเพชรบูรณ์ ทะเลหมอกขึ้นสวยงามเลยนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ก็เป็นทางเดินที่ให้สำหรับ นักท่องเที่ยวลูกค้ามาเดินเที่ยว ชมบรรยากาศกันนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ข้างบน ต่อหน้าเฮาเนี่ยก็คือร้านอาหารมามาดูคาเฟ่มีอาหารหลากหลายชนิดนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ออกจาก นี่แล้ว ผมก็ว่าจะพาพี่น้องไปเดินเล่นข้างหลังส่วนยอมเป็นที่พัก มามาดูโฮมสเตย์นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เบิงสวยงามบ่ครับ นี่ก็เป็นร้านอาหารอีกหนึ่งที จุดที่เที่ยวอีกหนึ่งทีที่พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวชาวบึงสามพันและอำเภอใกล้เคียงขึ้นมาเที่ยวกันนะครับ ห่างออกจากจุดชมวิวเขาภูจุกประมาณสองกิโลเมตรนะครับ เข้ามาด้านในของหมู่บ้านเขาพวง ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้านมามาดูคาเฟ่ร้านมามาดูคาเฟ่ร้านมามาดูโฮมสเตย์เป็นร้านอาหารที่เที่ยว โฮมสเตย์ ที่สวยงามอีกหนึ่งทีบนเขาพวงนะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของหมู่บ้านเขาพวง มองด้านหน้าก็จะเป็น ทิวเขาเทือกเขาเพชรบูรณ์แล้วก็ป่าอ้อยป่ามันของชาวบ้านแล้วก็มีทะเลหมอกขึ้นจางๆไกลๆนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มองเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาถึงมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ออกจาก มามาดูคาเฟ่แล้วผมก็จะพาพี่น้องมาเดินเล่นในสวน ของ มามาดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ โดม มามาดูโฮมสเตย์ ในเขตหมู่บ้านเขาพวง ตำบลสระแก้วมามาดูคาเฟ่มามา ดูโฮมสเตย์เนี่ยเป็นหนึ่ง จุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของ หมู่บ้านเขาพวงนะครับ มีร้านอาหาร ยังเป็นที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจจะมานอนโฮมสเตย์นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ก็คือ โฮมสเตย์ของร้านมามาดูคาเฟ่ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินเล่นเดินเที่ยว ออกจากร้านอาหาร มามาดูคาเฟ่แล้วก็มาเบิง จุดสวน แล้วก็ เป็นโฮมสเตย์ นะครับ มามาดูโฮมสเตย์จุดที่พักจุดที่เที่ยว ของนักสน นักท่องเที่ยวใครสนใจจะมาค้างคืนมาเที่ยวก็เชิญแวะ มาเที่ยวได้ที่มามาดูคาเฟ่มามาดูโฮมสเตย์ได้นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตื่นเช้ามาก็จะเห็นทะเลหมอกที่สดสวยงาม ตอนเย็นก็น่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเห็นพระอาทิตย์ตกในทีเดียวนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก็ถ้าใครจะมาเที่ยวเขาพวง ก็แนะนำ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ว่าให้มาพักที่มามาดูคาเฟ่นะครับ มามาดูคาเฟ่เนี่ยเป็นจุดแลนด์มาร์คจุดที่สำคัญของหมู่บ้านเขาพวงอีกหนึ่งที ที่สร้างขึ้น บนานนี้นะครับ ออกจากจุดชมวิวเขาภูจุกออกมาเข้ามาทางหมู่บ้าน เข้าผวงประมาณสองกิโลเมตรนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มี อาหารเครื่องดื่มอร่อยห้องน้ำสะอาดนะครับ ที่นี่วิวหลัก ล้าน อาหารหลักร้อยนะครับ บรรยากาศหลักแสนนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี บรรยากาศดีทั้งปีนะครับ พี่น้อง ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินเล่นเดินบึงสวน ที่พักของ มามาดู โฮมสเตย์มามาดูคาเฟ่นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ทุกวันนี้เราบ่ต้องไปถึง เขาพวงเราบ่ต้องไปถึงเขาค้อมาแค่เขาพวงนะครับ ใครบ่อยากไปเขาค้อแต่อยากได้บรรยากาศดีๆ บรรยากาศ สดชื่นสดชื่นก็บรรยากาศ ดีๆนะครับ ที่นี่อากาศดีทั้งปีนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวมาแวะชม กันได้ที่มามาดูคาเฟ่มามาดูโฮมสเตย์นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตอนเช้าก็มีพระอาทิตย์ขึ้นทะเลหมอกสวยงามแบบนี้นะครับ ให้พี่น้องเบิง ตอนเย็นก็มีพระอาทิตย์ตกบรรยากาศสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ที่นี่ก็บ่แพ้เข้าขอนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก็ใครบ่อยากไปเข้าขอเห็นว่าเข้าขอคนไปหลาย ก็เชิญชวนพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ เข้าพวงได้มาแพะ มาพักที่มามาดูคาเฟ่มามาดูโฮมสเตย์มากินอาหาร อาหารที่นี่หลักร้อยบรรยากาศหลักล้าน ที่พักสวยงามนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่นี่อยู่ท่ามกลางหุบเขาที่สวยงาม มีภูเขาล้อมรอบทั้งสี่ทิศนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก็คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมาก ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ร้านมามาดูคาเฟ่มามาดูโฮมสเตย์ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ขึ้นมาเที่ยวบนเขาขวาง ซึ่งที่นี่ก็มีบรรยากาศดีทั้งปีนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก็สุดท้ายนี้ขอฝากที่พักที่เที่ยว มามาดูคาเฟ่มามาดูโฮมสเตย์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ และขอฝากคลิปของ ACHILL Channel ไว้ให้พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ติดตามเบิ่งกัน ผมจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ บรรยากาศที่สวยงาม มาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมกันต่อไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อให้ผมมีกำลังใจสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ สร้างคลิปดีๆ มาให้พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เบิ้งนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี กดไลค์เยอะๆ เข้ามาดูกันหลายๆ ก็เพื่อเป็นกำลังใจ สร้างผลงานใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิง คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ACHILL Channel เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ผม เอชิว Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่มามาดูคาเฟ่มามาดูโฮมสเตย์อยู่ที่หมู่บ้านเขาพวงตำบลสระแก้วอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์มามาดูคาเฟ่ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิงพี่น้องชมกันอีกนะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืม คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ bye bye เอชิว Channel ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเอชิว Channel ครับ